ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในวันพีชคุงนั่นเองนะครับ ไม่ใช่นะแกสลี่คุงกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ อยู่กันในคลิปที่มีชื่อว่า รีวิว map นั่นเองนะ อันนี้ไม่มีใครขออะไรทั้งนั้นนะ กูอยากรีวิวเท่านั้น map นี้นะผมไปเห็นเพื่อนผมเล่นมาเว้ย และคือพอผมเลื่อนไปดูคนสร้าง ชื่อคนสร้างโคตรคุ้นเลยนะ ขึ้นภาพเลยนี่ อย่าลืมไป add กันด้วยแล้วกดติดตามช่องเขาด้วยนะ ชื่อคนสร้างโคตรคุ้นเลย นะ คุณเนิร์ดนะ <laughs> แบบนี้จากเพื่อนใน Discord ผมเองนะ แล้วก็เพื่อนจาก Roblox ผมด้วยแหละ เขาเคยมาช่วยผมออกแบบโมเดลใน map แม็กกูนนะอ๋อใช่นะ ผมว่าจะมาบอกด้วยว่า map แม็กกูนจะอัปเดตอีกทีเมื่อไหร่ รอผมเขียนสคริปต์ปุ่มในมือถือได้ก่อนเมื่อไหร่นะ ผมจะทำ map ใหม่แม่งให้หมดเลย ตัว map ยังคงความเป็นเดิมอยู่นะ แต่ผมจะไปสร้างอีกอันนึงอ่ะ เพื่อที่จะเอาไวรัสแม่งออกเว้ย เอาไวรัสออกอ่ะ แต่อาวุธพวกอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอาอาวุธที่ไม่เกี่ยวกับ map นั้นออก อย่าง ความจริงมันก็เกี่ยวนะ แต่อาวุธมันไม่สามารถปรับ skill ได้อ่ะผมจะเอาอันนั้นออกอะแหละ ผมจะเอาเหลือไว้แค่โอ แล้วก็เอาคาคุเนะใส่เข้าไปนะ อาจจะแบบยังแบ่งทีมอะไรไม่ได้งั้นนะ แบบเกมโลกูหรืออะไรอย่างนั้นไม่ได้นะ ชื่อไอกูดเอ็กใช่ปะผมยังแบ่งไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็เอาเป็นรวมๆกันไปก่อนนะ แบบเป็นซื้อของเฉยๆนะ โอเค ผมก็เดี๋ยวผมก็ให้น้องเขานะ มาช่วยทำระบบซื้อให้แล้วกันนะ ถ้าน้องเขาไม่ว่าอะไรอ่ะ นั้นอยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้ก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Three Piece นั่นเองนะ ใครที่อยากมาเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ map นี้อารมณ์ก็จะคล้ายๆประมาณ map ผมนั่นแหละ ก็ดูค่า stat ก็ดู GUI stat ดิ คุ้นๆคล้ายๆกันนะ ก่อนๆอ่ะเวอร์ชันก่อนๆมันคล้ายๆกันนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วว่า เฮ้ยแต่เกมนี้มัน ว่ะผมเพิ่งสังเกตนะ ตอนเข้าเกมปุ๊บ ไอ้ก่อนหน้านี้ เลือดผมมันยังเยอะเลยนะทำไมอันนี้เข้ามาแล้วเลือดมันเนี่ยต้องฆ่าตัวตายหรือเปล่า ลองฆ่าตัวตายดู เดี๋ยวนะ นะฆ่าตัวตายแล้วเลือดเพิ่มนะท่านผู้ชม โอเค ผมว่าเรา stat มันมีปัญหาตรงนี้แหละ ออกเข้าเกมปุ๊บเลือดดีอยู่ 100% นะ แล้วก็พอต้องฆ่าตัวตายถึงเลือดจะเพิ่มกลับมาเท่าเดิมนะ โอเค แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มที่เกาะแรกนะ ส่วนเกาะอื่นผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมมา อันนี้นะก็จะเป็น set spawn point นะ อันนี้ไม่ต้องถามนะว่าคน หายไปไหนกันหมดนะ ผมเล่นในเซิร์ฟ V นะ เซิร์ฟ V ฟรีนะ อย่าลืมที่จะมาใช้กันด้วย อันนี้ผลระเบิด 500 นะ แต่ยังใช้ไม่ได้เนื่องจากนะ ไม่มีปุ่ม skill ในมือถือนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่มี shift lock อ๋อใช่ครับ ผมจะบอกว่า shift lock มัน bug เว้ย ตอนเวลาเราตายใช่ไหมปุ๊บพอเกิดใหม่ปุ๊บใช้ shift lock ไม่ได้เว้ย ถ้าโดนมอดตีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมารับ quest ก่อน ข้อเสียของแบบนี้คือแม่ง lag ไปหน่อยเว้ย lag ไอ้ตรงเนี้ยแม่งยืนเบียดกันเยอะชิบหายควรทำให้มันแตกกระจายออกไปหน่อยนะมันจะได้ ไม่ lag นะถ้าทำยืนเบียดอย่างนั้นมันจะ lag เว้ยต้องทำให้มันแตกกระจายไปเว้ย นะ แม็กกูนนี่ผมจะอัปเดตภายในเร็วๆนี้ไม่เกินปีนี้แน่นอนครับผมจะอัปเดตแน่นอนแม็กกูนอะ รอผมมีเวลาว่างจริงๆนะที่จะอัปเดตจริงๆอะ โอเคนะรับ quest กันเลยนะ รับ quest ก็เวล1นะอันนี้มันบอกว่ากำจัดเบคอน5ตัวแล้วดูตรงนี้0เต็ม10ไอชิบหายผมแนะนำนะในการใช้ฟาร์มนะอย่าเพิ่งวิ่งกูยังอันนั้นไอบอสแม่งก็กวนตีนนั่นนะแม่งมาโจมตีกูระยะไกลชิบหายอ่ะผมแนะนำให้ใช้คาตานานะเพราะว่ามันสามารถ one shot สิ่งมีชีวิตได้ ปึ๊บปึ๊บ one shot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  โอ้โหเวลขึ้นรัวๆ one shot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  เปิด auto shift auto shift เอาตายเลย โดนบอสตีทีเดียวแตกเลย ผมโดนบอสตีทีเดียวแตกเลย นะ สุดยอดผมว่าควรปรับบอสให้มันดีขึ้นหน่อยนะแล้วควรเพิ่มปุ่มในมือถือนะ เดี๋ยวก็ถ้าเขาเขียนสคริปต์ปุ่มในมือถือเป็นเมื่อไหร่นะผมว่าสุดยอด ตายห่าไปให้หมดไอ้พวกเนี้ย ตาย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  ตายตายตาย ผมบอกก่อนนะบอส damage แม่งโคตรแรงนะพอเข้าไปใกล้แม่งอ่ะเนี่ย one shot กูได้เลยเนี่ยไอชิบหาย โคตรดีนะ โอเคโอเคโอเค อัพดาบ อัพเลือด อ่ะ เอาว่าส่วนตรงนี้ผมแนะนำใช้คาตานะเพราะว่ามันสามารถ one shot ได้โอเค ส่วนตรงพวกนี้ก็เป็นซื้อผลอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นโยโร เป็นก้อนนะ เป็นลูกแก้วอะไรสักอย่างลูกแก้วโยโรหรือเปล่าไม่รู้ประมาณราคาประมาณ หน่วย10 ร้อยพันหมื่นหมื่น 75,000นะ เอ้ย 750,000นะ โอเคนี่ก็ผลระเบิดนะใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีปุ่มในมือถือนั่นเองนะ ส่วนน้ำนี่ก็ หมดคำจะบรรยายกับน้ำเนี่ยเพราะว่ามันก็ดีอ่ะแต่มันก็ดีนะมันเป็นน้ำอย่างนี้มันหาได้ยากไงเกมวันพีซที่มีน้ำแบบเนี้ยโอเคสปาโบ๊ทแม่ง ข้อดีของเรือนี้คือมัน เรือมันใหญ่ไงแต่ข้อเสียคือมันวิ่งชนทะลุผ้าใบไม่ได้อะ น่าจะปรับผ้าใบให้มันแคนคอไลน์นะ นั่นไงจมน้ำว่าแหละ โอเค เกาะต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะข้างหน้าก่อนเดี๋ยวผมต้องปรับกราฟิกประมาณอย่างนี้ก่อน โอ้อยู่นู่นนะข้างหน้าอีกนิดเดียวไม่นั้นไม่ถึงกิโลนะเดี๋ยวปรับกราฟิกต่ำก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวอาจหลุด โอเค เรือเป็นไรเรือเป็นไร เรือเป็นไร นั่นนั่นนั่นเรือเป็นไรเรือเป็นไร นั่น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  ถ้าท่านผู้ชมเห็นคนขับเรือลักษณะอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะเขาน่าจะเล่นในมือถือแน่นอนแล้วน่าจะปรับปุ่มแบบเดียวกับผมและสันนิษฐานได้เลยคนขับเรืออย่างนี้น่าจะมีผมคนเดียวในเซิร์ฟแน่นอน <laughs> ถ้าท่านผู้ชมเจอผมในเกมก็อย่าลืมที่จะเข้ามาลุมกระทืบผมด้วยนะไม่ใช่นะอย่าทำนะ ผมอาจจะปรี๊แตกไปฟ้อง GM ให้แบนทุกคนเลยก็ได้นะเพราะว่า ผมเป็นเพื่อนกับ GM นะ GM เกมเนี้ย <laughs> เอาเรื่อง GM มาเป็นข้ออ้างไอ้ชิบหายอันนี้เกาะอะไรวะเกาะเรือนะผมว่ามัน one shot ผมแน่เลยอะ ใช่ป่ะ เอ้ยเอ้ยไหวอยู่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  เฮ้ยอย่าไหวอยู่ไหวอยู่ อัพดาบเยอะอัพดาบเยอะ ไหวอยู่ไหวอยู่ก็ไหวอยู่ก็ไหวอยู่ ก็ไหวอยู่ก็เชียร์แล้วเอ้ย save save เอ้ย save spawn point ไม่ทันไอชิบหาย ผมแนะนำนะใครฟาร์มได้เวลแบบใครฟาร์มได้เวลแบบผมนะผมแนะนำให้ไปเกาะเรือเลยเกาะเรือแล้ว set spawn point ไปเลยนะแล้วเรือกูเป็นอะไรวะเนี่ย เรือกูไปดู The Fast มากไปหรือเปล่าเนี่ย เออนะ โอ้โอ้นั่นเกาะอะไร เกาะอะไรวะเกาะสมผลเหรอไม่รู้อะ รู้แค่ว่าเลี้ยวเรือไป save ตรงนู้นก่อน โอ้โห lag มาก โอ้ไม่ใช่ lag เรือสายมากโอ้โห พี่ดอมโทริโต้ยังต้องดอมอะ โอ้วินดีเซลยังต้องยอมเมื่อกี้ดู โอ้โหพี่วินมาแข่งเรือกับผมไหมเนี่ยผมขับ drift ตลอดทางเนี่ยเท่วะล่ะไอชิบหาย <laughs> อย่างชอบเลย โอเคโอเค save ก่อนนะอย่าเพิ่งตีกูนะ น่าจะมีเดินชมจันทร์มานะ อย่าเพิ่งมาตีกูอย่าเพิ่งตีกู โดดขึ้นหลังคาแม่ง เดี๋ยวกูให้กู save ก่อนนะอย่าเพิ่งตีกูนะ ให้กู save ก่อนนะ อย่าเพิ่งตีกูนะ ให้กู save ก่อนอย่าเพิ่งตี อ้าวชิบหาย save เฮ้ยอย่าบอกนะมันตีอย่างนี้ได้ แง่ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ด้วย เฮ้ยได้ด้วยโอ้โหวิธีนี้ก็ได้ เออแอะตาย ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ save spawn แล้ว โอเค What What วะ อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผม save แล้วนะ ผม save แล้วนะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมเพราะว่าผม save ไปแล้ว ผมกด accept ไปแล้วนะ เอ้ย why อีกรอบหนึ่งดิเดี๋ยวขับเรือแบบวินโทริโต้ขับเรือ แบบพี่วินยังต้องยอมโอ้ยกูเบื่อเอาใบพัดนี่ปรับใบพัดเรือเป็นแคนคอไลน์เถอะพี่ขอร้องละ นะโดมินิกโทเรโตออกลง แหวนมัน ถ้ากูขับเรืออย่างนี้กลางท้องทะเลผมว่าจมกันทั้งลำนะจมทั้งลำนะแบบอับปางยิ่งกว่าไททานิกอีกอะ อับปางยิ่งกว่าไททานิกอับปางยิ่งกว่าเรือ เรืออะไรวะในเรื่อง Pirate of the Caribbean ที่มันเป็นเรือในตำนานเนี่ยเรือผีอันนั้นอะไม่รู้เรืออะไรลืมชื่อนะ นี่ขับแบบพี่วินยังต้องยอมนะ เพื่อความมั่นใจนะไป save อีกรอบนะ แล้วกูก็โง่นะทำไมกูไม่หันอย่างงี้วะ เอ้ยแต่หันอย่างงี้แม่ง bug ว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูว่ายน้ำไปแล้ว เฮ้ยแอดมินผมขอละเพิ่มปุ่มวิ่งมาดีกว่านะ เพิ่มปุ่มวิ่งมา เพิ่มปุ่มวิ่งมา มันจะได้แบบว่ายน้ำเร็วขึ้น เพิ่มปุ่มวิ่งมาตรงเนี้ยตรงแดงๆอ่ะนะ มันจะเป็นอะไรดีมากเลยนะ โอเคนะอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูนะ อย่าเพิ่งมายุ่งกับกูนะ เดี๋ยวตีให้ไอ้นี่ตายก่อน โอเค เช็คเพื่อความมั่นใจว่านะว่า save นะ accept นะ accept นะ ผมกด accept แล้วนะ ผมกด accept แล้วนะ เนี่ยผม รอดูนะมันจะเกิดที่เกาะนี้หรือเปล่า โอ้ย แม่เอ้ย ไม่เป็นไรครับ map นี้เพิ่งเปิดผมทำใจได้ถ้า map เปิดมานานแล้วเป็นอย่างนี้ผมว่านะ นะผมว่าคิดว่าวันนี้ผมน่าจะอัปเดต map กูเลยดีกว่านะแล้วก็อาจจะใช้เวลาทั้งวันเลยในการอัปเดตนะก็วันนี้คลิปสั้นๆนะใครอยากมาสำรวจเกาะก็มาได้นะใครอยากมาดู map ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคนสร้างที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ปรับยศให้กูที <laughs> แล้วก็ไม่ขออะไรทั้งนั้นอะ ผมขอแค่เพิ่มปุ่มวิ่ง กับ เรือนี่น่าจะอยู่ที่เครื่องผมแล้วแหละนะแล้วก็ บอสที่มันไม่ใช่บอส สิ่งมีชีวิตที่มัน แยกตัวกันหน่อยนะเดี๋ยวมันแหลกไม่แยกตัวก็ลบมันออกไปบ้างแล้วก็ เรื่องระบบการเกิด นะ ถือว่าผมขอละ ผมไหว้ละนะแอดมินนะ ผมขออะไรตรงเนี้ย นะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะนะถ้าผมเรียนรู้เรื่องสคริปต์อะไรได้เดี๋ยวผมอาจจะมาทำแข่งกับคุณเลยก็ได้อาจจะเป็นบ้าง4 Piece อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ใครจะไปรู้ผมอาจจะทำจริงก็ได้นะสำหรับวันนี้ก็มาที่ว่าเลยไม่ต้องแพ้ลาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย